ที่ชี้ช่องอาชีพพารวยนะคะ พาไปดูหนุ่มโคราชคนหนึ่งดีกรี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ แนะนำอาชีพที่อยู่บ้านง่ายๆนะ แต่ก็รวยได้มาพร้อมกับอาชีพเพาะนกหงส์หยกขายตอนนี้ผลตอบรับดีมาก ออเดอร์ล้นๆ ส่งขายแทบไม่ทันแล้วล่ะค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคะนี่คือนกหงส์หยกสีฟ้าขาวนะคะ น่ารักเลยค่ะหนึ่งในนกสวยงามที่ดูน่ารักน่าทนุถนอม แล้วก็มีอีกหลากหลายสีสันนะ ทั้งสีขาวสีเหลือง สีฟ้าสีเขียวค่ะ
นี้ปุ๊บในเรื่องของ
ล้วนเป็นนกที่นายจิราเมธนามวงศ์เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ
ตลาดนัดตลาดไนท์นี่ ต้องการ สัตว์ ที่ไปขาย
สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ใช้เวลาว่างจากการทำงาน หันมาเพาะพันธุ์นกหงส์หยกอย่างจริงจังภายในบ้านสวน พิกัดอยู่ที่บ้านคลองสารเพชรอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา
ปูมันตาย
นายจิราเมธเล่าให้ฟังนะคะว่าเดิมเนี่ยตัวเองเพาะเลี้ยงกระต่ายมาก่อนค่ะ แต่ว่าภายหลังเนี่ยก็เกิดแนวคิด อยากจะลองเพาะเลี้ยงนกหงส์หยกเพิ่ม ว่าแต่จะเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายจิราเมธเล่าให้ฟังกันค่ะ
คือผมเนี่ย ทำฟาร์มกระต่ายมาก่อน
อืม
ทีนี้ปุ๊บในเรื่องของ ตลาดนัดตลาดไนท์นี่ต้องการ สัตว์
อืม
ที่ไปขายให้ลูกค้านี่แต่กระต่ายอย่างเดียวเราก็คิดว่ามันไม่พอ
อืม อืม
นะครับแม่ค้าก็ต้องการ สัตว์เพิ่มไปขายเราก็เลยคิดได้ว่าในตลาดนัดนี่มันก็มีนกหงส์หยกด้วย
อืม อืม
เราก็เลยเลี้ยงนกหงส์หยกเพื่อว่าจะได้ไปตลาดพร้อมๆกัน นะครับแล้วความต้องการของลูกค้านี่
อืม
เยอะเยอะพอๆกับกระต่าย
อืม อืม
นะครับก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ฟาร์มเราผลิตนกหงส์หยกขึ้นมา
ครับ อืมการเลี้ยง
คุณจิราเมธบอกด้วยนะคะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเองมีนกหงส์หยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เลี้ยงไว้กว่า 40 กรงเข้าไปแล้วค่ะ ส่วนวิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้ยากนะคะ เพียงแค่หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงคู่กันค่ะ แล้วก็ต้องเลือกสีสันที่อยากจะผสมตามที่ตัวเองต้องการ ที่สำคัญต้องให้น้ำให้อาหารอย่างสม่ำเสมอนะคะ และสถานที่เลี้ยงเนี่ยต้องสะอาดปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ ในช่วงหน้าร้อนแนะนำให้ติดตั้งสปริงเกอร์บนหลังคากรงเพื่อลดความร้อนด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะนกก็จะผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็ออกไข่ฟักมาเป็นตัว เมื่อได้ระยะเวลาที่ลูกนกแข็งแรงประมาณ 6 สัปดาห์ ก็หลังจากนั้นนะคะ แยกออกมาพักไว้ส่งขายค่ะสำหรับตลาดนกหงส์หยกก็มีอยู่ทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะตลาดตามงานเทศกาลต่างๆ รวมไปถึงตามตลาดนัดก็มีด้วยนะคะ ส่วนราคามาดูกันคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เขาขายกันยังไง ราคาตัวละ150 บาทนะคะ ตัวเล็กๆนี่แหละค่ะ ส่วนรายได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสามารถจะเพาะขยายพันธุ์ได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละเดือน ก็นับว่าเป็นรายได้เสริมนะคะ ที่น่าพอใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ผลตอบรับดีจริงๆ มีออเดอร์เข้ามามาก ผลิตไม่ทันกับความต้องการของลูกค้าแล้วนะคะ นี่ก็กลายเป็นอาชีพเสริมพารวย แม้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็มีเงินเข้ากระเป๋าได้ทุกวันค่ะ
แต่นี่เป็น
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ